มอนสเตอร์ในเกม Minecraft นั้นมีมากมายหลายตัว แต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไป ทั้งรูปลักษณ์ ความสามารถ พลังชีวิต และในคลิปนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ 69 มอนสเตอร์จากกากสุดไปโหดสุด โดยข้อมูลนี้อ้างอิงจาก www.sportskeeda.com ซึ่งจัดโดยใช้จำนวนพลังชีวิต และความยากจากการใช้เทคนิคในการต่อสู้เป็นเกณฑ์ ไม่ได้ใช้ damage วัดความเก่งนะจ๊ะ จะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ 1. Magma Cube หรือสลามไฟ โดยมีพลังชีวิต 5 หัวใจ 2 หัวใจ 8 หัวใจ ตามลำดับตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่สุด 2. สลาม หรือสลามปกติ สลามปกตินี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 2 หัวใจ และ 8 หัวใจ เรียงตั้งแต่ลำดับเล็กสุดไปจนถึงใหญ่สุด 3. Rabbit หรือว่ากระต่ายนั่นเอง มีพลังชีวิตอยู่ที่ 1.5 หัวใจ เหตุผลที่ได้มาอยู่อันดับ 3 คาดว่าน่าจะเป็นการกระโดดหลบการโจมตีของมัน 4. แซลมอน หรือว่าปลาแซลมอน โดยที่ปลาแซลมอนนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 1.5 หัวใจในเวอร์ชัน Java และ 3 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock 5. Cod หรือว่าปลาคอด โดยที่ปลาคอดนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 1.5 หัวใจในเวอร์ชัน Java และ 3 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock 6. Tropical Fish หรือปลาเขตร้อน โดยที่ปลาเขตร้อนนี้มีหัวใจอยู่ที่ 1.5 หัวใจในเวอร์ชัน Java และ 3 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock 7. Puffer Fish หรือปลาปักกระเป้า โดยที่ปลาปักกระเป้านี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 1.5 หัวใจในเวอร์ชัน Java และ 3 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock 8. Chicken ไก่ มาถึงสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปนั่นก็คือไก่ มีพลังชีวิตอยู่ที่ 2 หัวใจ 9. Snow Golem Snow Golem นี้ถือเป็นม็อบอีกตัวที่มีการโจมตีและความน่ารักอยู่ในตัว โดยที่ Snow Golem มีหัวใจอยู่ที่ 2 หัวใจ 10. Bat หรือค้างคาว ค้างคาวถือเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่สามารถบินหลบได้อย่างรวดเร็ว โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 3 หัวใจ 11. Parrot หรือนกแก้ว โดยที่นกแก้วมีความสามารถในการส่งเสียงไพเราะ และมีพลังชีวิตอยู่ที่ 3 หัวใจ 12. Silverfish หรือแมลงสามง่าม โดยที่แมลงสามง่ามนี้เป็นแมลงขนาดเล็ก มีลักษณะเหมือนปลา มีสีเทามันวาว และมีพลังชีวิตอยู่ที่ 4 หัวใจ 13. Endermite โดยที่ Endermite เป็นมอนสเตอร์อีกตัวในเกม Minecraft ที่มีสีม่วง โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 4 หัวใจ 14 Sheep หรือแกะ แกะในเกม Minecraft นั้นมีหลากหลายสี และมีพลังชีวิตอยู่ที่ 4 หัวใจ 15 Wolf หรือหมาป่า หมาป่าเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่มีความสามารถในการโจมตีเมื่อตัวเองโดนโจมตี โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 4 หัวใจเมื่ออยู่ในป่า และ 10 หัวใจเมื่อคุณทำให้มันเชื่อง 16 Bee หรือผึ้ง ผึ้งเป็นมอนสเตอร์อีกหนึ่งชนิดที่อยู่ตามต้นไม้ และมีความสามารถในการโจมตีอย่างรวดเร็ว โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 17 Dolphin หรือโลมา โลมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ทั้งในชีวิตจริงและในเกม มีความฉลาดหลักแหลม โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 18 Cat หรือแมว ใครที่เป็นทาสแมวก็จะเห็นแมวในเกม Minecraft มีอย่างหลากหลายสีและหลายตัว โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 19 Cow หรือวัว วัวนั้นเป็นมอนสเตอร์อีกหนึ่งตัวที่มีเนื้อที่ให้พลังงานแก่ผู้เล่นได้อย่างมากมาย โดยที่มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 20 Ocelot หรือแมวป่า โดยที่แมวป่ามีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 21 Mushroom หรือวัวเห็ด วัวเห็ดนี้เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่หายากมากๆในเกม Minecraft โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 22 Goat หรือแพะ โดยที่แพะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 23 Squid หรือปลาหมึก มีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 24 Glow Squid หรือปลาหมึกเรืองแสง โดยที่ปลาหมึกเรืองแสงนี้เราจะพบเห็นได้ตามในถ้ำ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 25 Ghast เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีอย่างสูง และอาศัยอยู่ในเนเธอร์ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 26 Pig หรือหมู หมูก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถฆ่ามันเพื่อเอาเนื้อมากินได้ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจ 27 Fox หรือหมาจิ้งจอก โดยหมาจิ้งจอกมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 หัวใจในเวอร์ชัน Java และ 10 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock 25 Panda Panda นี้เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่ทั้งในชีวิตจริงและในเกม เป็นมอนสเตอร์ที่น่ารักและหายาก โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 5 ถึง 10 หัวใจ 29 Cave Spider หรือ Spider พิษ และอาศัยอยู่ในถ้ำ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 6 หัวใจ 30 Axolotl หรือปลาตีนเม็กซิโก Axolotl หรือที่เกมเมอร์ Minecraft หลายคนเรียกว่า Salamander โดยเจ้าตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงสุดฮิตในประเทศจีน และมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับปลาตีนที่คนไทยรู้จัก โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 7 หัวใจ 31 Vex เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ในเกม Minecraft ที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ผี โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 7 หัวใจ 32 Skeleton Horse หรือม้าโครงกระดูก โดยม้าโครงกระดูกนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 7.5 หัวใจ 33 Donkey หรือลา โดยลานี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 7.5 ถึง 15 หัวใจ 34 Horse หรือม้า ม้าถือเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่ใช้เป็นพาหนะเพื่อให้เราได้ขับขี่มัน โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 7.5 ถึง 15 หัวใจ 35 Mule หรือล่อ โดยเจ้าตัวนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 7.5 ถึง 15 หัวใจ 36 ลามะ มีพลังชีวิตอยู่ที่ 7.5 ถึง 15 หัวใจเช่นกัน 37 Piglin Piglin เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ผี โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 8 หัวใจ 38 Spider หรือแมงมุม แมงมุมปกติตัวนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 8 หัวใจ 39 Strider มีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 40 Stray มีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 41 Skeleton หรือ Skele เป็นมอนสเตอร์อีกหนึ่งตัวที่โด่งดังของเกม Minecraft โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 42 Villager หรือ NPC ในเกม Minecraft โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 43 Wandering Trader มีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 44 Zombie Piglin โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 45 Husk โดยเป็นมอนสเตอร์อีกหนึ่งตัวที่คล้ายซอมบี้ มันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 46 Blaze เป็นม็อบอีกตัวที่มีพลังโจมตีสูง และมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 47 Creeper Creeper เป็นอีกหนึ่งมาสคอตของเกม Minecraft โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 48 Drown หรือซอมบี้ใต้น้ำ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 49 Phantom Phantom เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่โจมตีจากบนฟ้า โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 50 Wither Skeleton หรือ skeleton สีดำ โดยมันมีหน้าที่เฝ้าปราสาทในเนเธอร์ มีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 51 ซอมบี้ ซอมบี้นั้นพบเห็นได้ในโลกทั่วไป โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 52 Zombie Villager หรือ Zombie NPC โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 10 หัวใจ 53 Evoker เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่น่ากลัวเลยทีเดียว โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 12 หัวใจ 54 Pillager มีพลังชีวิตอยู่ที่ 12 หัวใจ 55 Vindicator มีพลังชีวิตอยู่ที่ 12 หัวใจ 56 Witch หรือแม่มด โดยแม่มดนี้มีการโจมตีโดยใช้ขวดปรุงยาต่างๆ โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 13 หัวใจ 57 Turtle หรือเต่า เต่านั้นเป็นม็อบธรรมชาติเพียงหนึ่งเดียวที่หลุดเข้ามาถึงอันดับที่ 57 โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 15 หัวใจ 58 Guardian Guardian เป็นมอนสเตอร์ที่คอยปกปักรักษาปราสาทใต้น้ำ โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 15 หัวใจ 59 Polar Bear หรือหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกนี้มีทั้งการโจมตีและความน่ารัก โดยมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 15 หัวใจ 60 Shulker โดยเจ้า Shulker นี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ 15 หัวใจ 61 Enderman รู้จักกันดีกับ Enderman เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ของเกม Minecraft ที่มีตัวสูงใหญ่มาก โดยมีพลังชีวิตอยู่ที่ 20 หัวใจ 62 Hoglin มีพลังชีวิตอยู่ที่ 20 หัวใจ 63 Piglin Brute หรือเจ้า Piglin บ้าคลั่ง มีพลังชีวิตอยู่ที่ 25 หัวใจ 64 Elder Guardian Elder Guardian นี้เป็นบอสปกปักรักษาปราสาทใต้น้ำ โดยมันมีพลังชีวิตสูงถึง 40 หัวใจ 65 Warden เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.9 โดยคาดว่ามันมีพลังชีวิตสูงถึง 40 หัวใจขึ้นไป แต่ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มแน่ชัด 66 Iron Golem Iron Golem ถือเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์ที่ปกปักรักษาวิลเลเจอร์ โดยมันมีพลังชีวิตสูงถึง 50 หัวใจ 67 Ravager เป็นมอนสเตอร์ที่อยู่คู่กับกองโจร โดยมีพลังชีวิตสูงถึง 50 หัวใจ 68 Ender Dragon Ender Dragon หรือมังกร เป็นบอสใหญ่ของเกม Minecraft ว่ากันว่าถ้าหากฆ่า Ender Dragon ได้แล้ว จะถือเป็นการสิ้นสุดเกม Minecraft โดยที่มันมีพลังชีวิตสูงถึง 100 หัวใจ 69 Wither หรือปีศาจสามหัว โดยที่เจ้าปีศาจสามหัวนี้ มีพลังชีวิตสูงถึง 150 หัวใจในเวอร์ชัน Java และสูงขึ้นไปอีก 300 หัวใจในเวอร์ชัน Bedrock เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เคยเจอมอนสเตอร์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับ และถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆ ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้ควรไปอยู่อันดับไหน ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะครับผมก็ในครั้งหน้าเราจะมาจัดอันดับอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ โดยครับ